แนวทางรอบของวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ เสือตกถังพลังเงินดีคำชะโนด เสือตกถังเศรษฐีมั่งมีคำชะโนดปะทะมหาอุด ในรอบนี้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น ใบแรกครับเราไปดูแนวทางของ เศรษฐีมั่งมีกันนะครับ รอบที่ผ่านมานะครับสำหรับ หนึ่ง เมษายนนะครับให้เด่นสองเด่นสี่เด่นเก้าเด่นจะเป็นเด่นสี่ตามนั้นเลยนะครับส่วนใน แนวทางของวันที่ สิบหก เมษายนนะครับให้เด่นหนึ่งเด่นสามเด่นแปดเด่นจะเป็นเด่นสามนะครับ ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าสามศูนย์ ห้าแปดศูนย์ หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งสามหก หนึ่งแปดหก ระวัง หนึ่งหนึ่ง สามสาม และแปดแปดนะครับส่วนชุดสองตัวจะเป็น หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ แปดศูนย์ หนึ่งห้า สามห้า แปดห้า หนึ่งหก สามหก แปดหก หนึ่งเจ็ด สามเจ็ด แปดเจ็ด หนึ่งเก้า สามเก้า แปดเก้า ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีนะครับรอบของวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับให้เด่น แปดลองหนึ่งมานะครับ ใบต่อไปเป็นแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีนะครับ รอบวันที่สิบหกนี้นะครับให้เด่นแปดลองหกมาครับ สอง แปด หก สี่ สอง แปด สอง สาม หก หก แปด สี่ สอง สาม แปด แปด สาม สอง สาม แปด ห้า แปด สอง ห้า ชุดสองตัวนะครับจะเป็น สาม สอง สาม แปด สาม หก แปด หก แปด สี่ แปด ห้า สี่ สอง หก สอง หก สาม หก แปด สอง แปด สอง ห้า ระวัง สอง แปด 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 สี่ หก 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 ในวงกลมนะครับจะเป็นตัวเด่นในรอบของวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของคำชะโนดปะทะมหาอุดนะครับรอบที่แล้วให้เด่น สองลองสี่กับเก้ามานะครับรอบนี้ สิบหก เมษายนนะครับให้เด่นสามลองห้ากับลองหนึ่งมาครับ ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง เจ็ด ทางไปต่อไปนะครับเป็นชุดสองตัวเหนือ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด เด่นใต้ สามศูนย์ สามห้า สามหก สามเจ็ด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เจ็ดหก และก็เจ็ดเก้านะครับสำหรับรอบนี้ นี่คือแนวทางของ คำชะโนดปะทะมหาอุดนะครับในรอบของวันที่สิบหก เมษายนนะครับไปดูแนวทางใบต่อไปนะครับใบนี้จะเป็นของ เสือตกถังเช่นเดียวกันนะครับโดยอาจารย์พลขอนแก่นนะครับรอบที่แล้วให้ลองศูนย์กับเจ็ดมานะครับเด่นจะเป็นเด่นห้าครับ รอบนี้นะครับสิบหกเมษายนมาแล้วนะครับให้ลองศูนย์กับห้าเด่นจะเป็นเด่นหนึ่งครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ ในวงกลมจะเป็นตัวเน้นนะครับทั้งเหนือใต้ครับ ต่อไปเป็นชุด ห้า หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า และห้า หนึ่ง สี่เด่นจะเป็นห้า หนึ่ง เจ็ดนะครับระวัง เลขชุดนี้นะครับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้าและก็ศูนย์ ห้านะครับสำหรับแนวทางของ อาจารย์พลขอนแก่นกับเสือตกถังแนวรอบสิบหก เมษายนนะครับ แนวทางใบต่อไปนะครับใบนี้จะเป็นของ คำชะโนดใบเขียวนะครับ รอบนี้ให้เด่นสองเด่นสี่ เด่นเจ็ดมานะครับสำหรับหนึ่งเมษายนนะครับที่ผ่านมาครับ เด่นจะเป็นเด่นสองรอบนี้สิบหกเมษายนมาแล้วนะครับให้เด่นหนึ่งเด่นสาม เด่นแปดนะครับระวังหนึ่ง หนึ่ง สาม สาม และแปด แปดนะครับสำหรับรอบสิบหกเมษายนนี้นะครับไปดูตัวเด่น เลขสวยกันนะครับรอบนี้จะเป็นเด่นสามนะครับเลขสวยมา จะมีชุด ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม หก หนึ่ง แปด หก ชุดสองตัวครับหนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก สาม หก แปด หก หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม เก้า แปด เก้ามานะครับสำหรับรอบ ของวันที่สิบหกนี้ครับ